นอนสุราษฎร์แล้วผมบอกป๋าอย่านำเลยผมนำดีกว่าสบาย ร้อยสิบร้อยยี่สิบพอ
อันนี้อะไรอ่ะ
พอออกจากหัวหินเนี่ยนะบอกป๋านำเลยเนี่ยผมวิ่งร้อยสี่สิบยังไม่เห็นเลยว่าป๋าอยู่ไหน
อะไรนะ ไอ เค เอ็ม แลนด์อะไรนี่ป่ะ คืออะไร
อย่างนั้นแสดงว่าไม่ใช่รถอย่างเดียวที่แรง ใจป๋าด้วยแรงด้วย ต้องครับทั้งรถอะทั้งคนน่ะไม่ใช่คนน่ะ
ไม่ใช่คน
รถติดจรวด จังหวะป๋าก็รอจังหวะรอจังหวะเดี๋ยวป๋าพูดทีเดียวไงรอจังหวะให้พูดไปเรื่อย ข้อมูลอยู่เก็บข้อมูลอยู่ป๋ากำลังเก็บข้อมูล ข้อมูล
แฟนก็ชื่ออะไรพี่แดงเลยเหรอ
ได้ กำลังจะแย่เสือที่กำลังหลับอยู่
ใช่ไหม
เฮ้ยใช่เหรอ
ใช่เหรอใช่เหรอ
ใช่พี่แดงแฟน
พี่แดงหลายคนไงเพราะว่าคนนี้ชื่อแดงเหมือนกัน
ป๋าอัดขึ้นมาเลยป๋าเห็นมือผมไหมจากศูนย์สามป๋าเห็นมือไหม
<laughs> เงียบอย่างเดียวเลย
นาฬิกาก็บอกเออนาฬิกาเออ
เออมาแล้วเว้ย
ช่วงเมื่อกี้ป๋าเงียบๆไม่มีไม่ใช่อะไรหรอก มือไม่ว่างกำลังเอาหนังสติ๊กมารัดอยู่
<laughs>
โอ้มีอะไรติดอะไรข้างบนเนี่ยเต็มเลย
รถติดนะ
ด่วน
ซ้ายออกซ้าย ว่าผมว่าผมเห็นแล้วเห็นมือมือป๋าแล้ว